วันนี้ผมจะพามา unbox ปั๊มลมสักตัวหนึ่งนะครับ เริ่มเสียบปลั๊กก่อนเลยดีกว่า ผมจะดูว่าตั้งแต่เริ่มเลยอะ จนถึงตัดอะตั้งแต่ศูนย์เลยถึงตัดอะ มันจะใช้เวลาสักกี่นาที สำหรับปั๊มลมรุ่นนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า พี เก้าจุดห้า วี เอส ห้า เอ ครับ เพื่อใครอยากจะรู้ราคา ก็ไป search หาใน Google ได้ครับ ราคาก็ แล้วแต่บริษัท แล้วแต่ โปรโมชั่น แล้วแต่ฤดูกาล ก็ลองไป search หาใน Google เอากันดูนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ มีหนึ่งลูกสูบนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ขนาด สอง แรงม้า ถังลม หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรครับ ผลิตลมได้ ศูนย์ถึงหนึ่ง บาร์ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ลิตรต่อนาที ตามสเปคเลยนะครับ อัตราการผลิตลมที่แท้จริง ที่ เก้าจุดห้า บาร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลิตรต่อนาทีครับ ความเร็วรอบของปั๊มลมอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ รอบ อืม แล้วก็ความหนวกหูของมันนะคือ เจ็ดสิบสอง เดซิเบลครับ ครับ ข้อมูลคร่าวๆอยู่ ประมาณนี้ครับ น้ำมันเครื่องสำหรับเติมปั๊มลม แนะนำให้ให้เป็นเบอร์ สามสิบสอง นะครับ อันนี้เป็นเกจลมครับ เป็นวาล์วลม เป็น safety valve เป็น pressure gauge นะ pressure gauge ของมันรู้สึกจะมันแรงไม่เหมือนของ ของพวกเจ้าตลาดนะครับ หน้าตาแปลกๆ นี่ครับ หนึ่งลูกสูบนะครับ เดี๋ยวดูสิ มอเตอร์มัน สอง แรงม้าจริงๆหรือเปล่า หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ นี่ครับ สองแรงม้าครับ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เออเดี๋ยว ดูที่เดนน้ำหน่อย ที่เดนน้ำทำมา ค่อนข้างสวยเลยครับ นี่ครับที่เดนน้ำมันใต้ท้อง เดี๋ยวเราลอง มาดูซิมีอะไรอีก อันนี้ด้านหัวของถังลมนะครับ จะมีน็อตใส่เกลียวมาให้ ส่วนด้านท้ายก็จะมีเช่นเดียวกัน เหมือนกันทุกอย่าง นี่ครับ ใส่เกลียวมาให้ เมื่อก่อนผมใช้อยู่มันเป็นตัว หกสิบสี่ลิตรครับ หกสิบสี่ลิตรตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรมันใช้กับ เครื่องถอดยางแล้วรู้สึกว่ามัน มันยังไงดีอ่ะ มันใจจะขาดนะมันมันปั๊มนานจัด ทำให้สงสารมัน ก็เลยเอาแค่ ก็เลยเอาตัวหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรมาแทน เดี๋ยวเรามา ค่อยๆแกะกันไปนะครับรอ ให้ ปั๊มลมมันเต็มมาแล้วมันตัดอ่ะอยากจะรู้ว่ามันตัดที่กี่นาที ระหว่างนี้ที่รอเดี๋ยวเรา แกะไปเรื่อยครับ ค่อยๆไล่แกะกันไป แกะพลาสติกออกก่อน เดี๋ยวค่อยๆไล่งัดไป พลาสติกก็ให้มาเยอะด้วยเนี่ย วันนี้เดี๋ยวเรา เอาพลาสติกไปทิ้งแล้วเราจะเอา ไม้ไปทำอะไรดี ไม้นี่ก็ มันยังไงดีอ่ะ มันเป็นไม้แบบ มันไม่ใช่ไม้ช้ำฉานะ ช้ำฉาที่เขาขายตามตาม ตามตามอะไรตามร้านขายไม้เก่ามันไม่ใช่นะมันเป็นไม้แบบ บอกไม่ถูกกันนะ เป็นไม้เนื้ออ่อนอ่ะ มันไม่น่าจะไปใช้ทำอะไรได้ น่าจะทำฟืนหุงข้าวได้อยู่ เดี๋ยวเราเอาไปก่อไฟก็ได้ครับ ไม้นี้น่าจะ เป็นไม้สนนะผมว่าไม้สนแบบ บอกไม่ถูกกัน ไม้น่าจะเป็นไม้ไม้สดไม้เนื้ออ่อนประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมไม่มีแฉลงงัดนะผมก็เลยเอา เหล็กแป๊บอะ มางัด ถ้า เพื่อนๆไม่มีเหล็กแป๊บ ไม่มีมีแฉลงจะเอาเหล็กแป๊บงัดจากผมก็ได้นะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวัง ระวังชิ้นงานด้วย มันงัดด้วยแป๊บทีมันจะไปโดน กระเด้งไปโดนชิ้นงานของเราได้ ทำให้ชิ้นงานถลอกเสียหายได้ครับ เดี๋ยวค่อยๆรื้อไป รอมันตัด มันจะไม่รู้ ไม่รู้มันจะตัดกี่นาทีอะ ตั้งแต่เริ่มเลยอะตั้งแต่เริ่ม นับหนึ่งเลยศูนย์เลยอะ ไม่มีลมเลย ลองปั๊มดูจะดูว่าจะใช้เวลานานไหม ถังหนึ่งเต็ม ปั๊มลมตัวนี้ ก็ จัดส่งไวมาก สองวัน มาถึงแล้ว เดี๋ยวเรามา รอดูจังหวะที่มันตัดกันนะครับ ว่าจัดตัดจังหวะไหน ตัดแบบไหนเสียงเป็นยังไง เสียงเพราะไหมถ้าตัด ก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณเจ็ดนาทีสิบห้าวิ วงกลม ทีนี้เราก็ ลุย รื้อส่วนที่เหลือได้เลยอะ แต่อย่าลืมนะครับต้องระวัง ไม้ไปหล่นไปโดนชิ้นงาน หรือ ไม้ ไปโดนถังลมนะครับระวังด้วย สำหรับ <coughs> สำหรับน้ำมันเติมปั๊มลมนะครับ ที่พวกเราชอบเอา เบอร์สี่สิบครับมาเติม จริงๆแล้วเบอร์ของ น้ำมันที่ใช้สำหรับ ปั๊มลมนะครับมันจะเป็นเบอร์สามสิบสองนะครับ ผมว่าถ้าใช้ให้ถูกอ่ะถูกเบอร์ของมันอ่ะ มันจะมีประโยชน์มากกว่าครับ เบอร์สี่สิบมันอาจจะหาง่ายกว่าจริง แต่ ไม่รู้ว่าจะมีผลเสียอะไรกับเครื่องยนต์หรือเปล่า ก็ ส่วนมากแล้วทุกร้านก็จะใช้ น้ำมันเบอร์สี่สิบหมดใช่ไหมครับ ผมก็ เพิ่งจะมีความรู้ตอนนี้แหละว่า น้ำมันปั๊มลมมันเป็น เบอร์สามสิบสองครับ ไม่ใช่เบอร์สี่สิบ แต่เราก็ใช้เบอร์สี่สิบมาตลอดชีวิตแล้วอะ ก็แล้วแต่ท่านไปพิจารณาดูกันนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ unbox ปั๊มลม hitachi สองแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าคราวหน้าผมมีคลิปดีๆอะไรจะมานำเสนออีกโปรดติดตามช่องณรงค์พล Motor ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ